รด่ากันพี่มาคุย
มาเร็ว
แล้ววันนี้ครับบอสตั้มกับบอสบังบอลมา
โอ้นุ่ม เหรอครับ
ครับพี่
บอลอยู่ในวอลไหมอ่ะ
อยู่พี่อยู่
บอกให้หน่อยได้ไหมว่าขอยอมแพ้แล้วได้ไหมไม่สู้แล้วไม่สู้แล้ว
ได้พี่ฮัลโหลพี่บอล
เอาแบบเอาไปรวมไปที่สภาหรืออะไรได้เลย
ฮัลโหล ฟังก่อนพี่ตั้มเขาบอกว่าไปที่สภาเลยได้ไหม ไม่อยากเล่นแล้ว
ยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว
ชุบเลยนะชุบเลยนะ จบแล้ว
ไปกูขอยอมแล้วนะ ไปด้วยวัยรุ่น โหดว่ะพวกเองโหดว่ะ
ไม่พี่ยังโดนแก๊งในเมืองอยู่เลยพี่
โดนแก๊งไหนอ่ะที่โดน
MKK
มันก็นั้นมันก็เก่งถูกไหมล่ะของมันก็นำนี่
คือชุบมายอมแพ้แล้วพี่เขาชุบผม
ใช่แล้ว
ถ้าเขาชุบแล้วอะงงเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นเสียงแต่จากพี่เอง
ไม่เขาบอกว่าเขาชุบเราแล้วเขายอมเขาบอกไงเขายอมเรา
โอ้ไว้ก่อนเลย
อะไรพี่
โดนด่าได้เยอะคุย
แต่เมื่อวานไฟตรงชนะใช่ป่ะ
ตัดมันด่าเฮียพีเต็มเลยเฮีย
ชนะ
สงสัยคงได้เวลาที่องค์ต้องไปแล้วสินะพี่ตั้ม
ตายก่อนดิ
มาสภามาอะไรก่อนมาสภามาอะไรก่อนมาขอบคุณอะไรเขาก่อน
ไม่ใส่ก่อนนาโนเลยมันใส่ตอนแบบ ตอนหลังอ่ะยิงไม่ล้มเลย
ที่คินบอกเนี่ยที่คินบอกไงบอสว่ามันพวกเนี้ยมันจะแบบใส่แค่แบบตอนจำเป็นอ่ะ มันยอมโดนยิงกันไปก่อน
เราเหลือแบบ
เมื่อกี้เยอะแล้วนะแต่ยังแพ้อะกลับมาเยอะ25แล้วนะใช่ไหม
โหมาดูมุมผมได้เลยนาโนผมยิงแตกกับตุยอ่ะ
มุมผมอ่ะคือในวอล20 คนแต่ในไฟไม่เห็นเลยเห็นแต่สีดำ
ไม่
เห็นแต่สีดำ
20 25
ไม่พี่ผมไปชุบออด้านหลังอ่ะเกิดมาตอนแรกวอลมีประมาณ28อ่ะแล้วผมแค่เดินไปขึ้นรถอ่ะเหลือกลับมา21อ่ะ
เล่นกันแบบแยก
มาสภาก่อนมา
เมื่อวานไฟตรงเซตนี้ป่ะครับ
เซตเดียวกันเลยพี่
รอทำไมไม่ไหววะ
<laughs> มันไม่ถนัดพวกนี้แหละพวกนาโนพวกปืนอ่ะ
ไม่ยอมถือน่ะ
อ๋อ
มันเป็นคนไม่เคยเล่นอุ้มเลยพี่
อ๋อโอเคเข้าใจ
คนไม่เคยเล่น
จอดชุบไปเลยก็ได้จอดชุบไปเลยก็ได้
ไอเซตของซัมเมอร์มันนี่แล้วมันจับปืนกันตลอดมันเจนแล้ว มัน
เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าจับปืนกันหมดนะเมื่อกี้จับไม้กันหมดแล้วปิดก็ไม่ได้นะใช่ไหม
ฟรีหน่อยแป๊ด
ทั้งแม่งไอ้เหี้ยแพ้ละคิดเยอะ
หมดได้ไงก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆบ้านก็แตกเพราะมันใส่นาโนแล้ววิ่งมาโถมมาชุดเดียวแล้วบ้านก็แตกพอย้ายบ้านบ้านก็แตกรอบนึงแตกแล้วคน
มาสภาก่อนมาสภาก่อนมา
จีไม่เป็นไรครับ
บอลเลยที่ซัมเมอร์เอาแค่ไฟตก
หาวอลไฟตรงดูก่อนไอ้เหี้ย
มาเล่นเข้ากันอ่ะพี่ตั้มมาเล่นกันแบบปัดนาโนเป็นจังหวะจัดอ่ะ ของเราปัดซุรุ่ยสุร่ายที่ไผ่ลมกันมัวตัวเลย
ก็เราเป็นพวกวันออนวันเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็กูไม่เคย
เออกูก็เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยจักกูยิงแล้วยิงอีก
มาสภาก่อนมาสภาก่อนมา
ไอ้บอส
กูเปิด
ก็คือเปิดมามันไม่ปัดนาโนเลยเห็นปะไอ้เฟนแรกที่มันลงอ่ะมันไม่ปัดนาโนเลยนะ มันปล่อยเฉย
ใส่หมวกฟางดิ
มันปัดมันต้องปัดก่อนหนึ่งครั้ง
แล้วเป็นโจ๊กเลยนะมึง
บอกมันเดี๋ยวปั๊มหน้า
เจอกันนะปั๊มหน้า
สภาพโรยลาเว้ย กูน้องกูโรยลาแล้วมึงโรยลากูอีก
พี่ทอย
หมิ่นไปเปล่าไฟตรงกูก็ชนะ
ฮัลโหลบอส
อยู่ตรง
เจอแก๊งกูมันกากไฟ
ไอ้ตรงแก๊งกูก็ไม่ค่อยเคยแบบนี้
เกือบถึงปั๊ม
ว่าไงพี่แจ๊คพี่
ไอ้50 ทีอ่ะ
แต่พี่ฟูเลยนะ
ได้คุยเสร็จ
คุณลูกเทวดา
ไอ้ตั้มไปดูบอลด้วยนะ50 ทีไฟแรกเราชนะ อย่ารอเลย
แม่ง
วิดพื้น50 ทีนะ
มันก็ไม่
มันไม่โหดแต่เซนเกมต้องยอมมันเนี่ยเรายังไม่ไหว
พี่เปิดกล้องวิดพื้นมาพี่
งานง่ายงาน
มึงทำได้ไหม50 ทีมึงทำได้ไหม
อะไรไม่ได้
คิดดูนะสีขาวเนี่ยไปตรงโหดสีดำเป็นรูปโหดถ้าเรารวมกันมันจะโหดแค่ไหนวะ
ไม่วะไอ้บอลมึง
มันต้องมีโปรเจกต์หนึ่งแล้วมั้ง
ก็หยิงหยางไงหยิงหยาง
มันต้องรวมกันสักโปรเจกต์แล้วมั้ง
หยิงหยาง
รวมไปกระทืบกับใคร
ไหนบอกอย่างนี้หน่อยดีแล้ว
เอาลวด
ไปตรงเราชนะไง 1-1
สะพานเล็กอะสะพานเล็ก
มันนะเลยตัวนี้มันจัด
ถ้ามันเสมออย่างนั้นตั้มต้องไปวัดเวท1-1กับบอลเพื่อเอาชัยชนะ
ผมวัดเบรกกันมาแล้ว
ขออนุญาต
ไอ้นั่นบอกกูคิดไม่ออกเลยกลางไฟกูคิดอะไรไม่ออกเลย
โอ้โหโอ้ยเหี้ยแล้วตีอย่างเดียวมันพูด
ไอ้นั่นบอกมันคิดอะไรไม่ออกเลยกลางไฟอ่ะ
อยู่ไหนก็ได้มาสภาหน่อยดิเหรอ คืออันนี้กูจะพูดอะไรให้ฟังนะอันเนี้ยเดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆนะคือการมีส่วนร่วมในการทำอะไรหลายๆอย่างของคนในแก๊งเราอ่ะมันต่ำเว้ยคือแบบ เนี่ยแค่แบบรวมหรืออะไรเงี้ยมึงยังไม่ค่อยจะเต็มใจในการทำอะไรหลายๆอย่างมันไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องอ่ะมึงอยากเล่น story แต่มึงแค่เอาต่อยตีเว้ยกูจะบอกให้นะ กูอยากจะพูดเรื่องนี้หลายๆรอบกูพูดให้ของกูขอพูดเนี่ยนะไอ้เรื่องแบบไม่ว่าจะที่นี่หรือที่นั่นที่ไหนก็แล้วแต่นะเว้ยส่วนร่วมในการทำอะไรหลายๆอย่างมึงแบบมันไม่ค่อยมีอ่ะมึงเข้าใจปะเหมือนมึงแคร์แค่แบบว่ากูแค่อยากตีจบไปอย่างเงี้ยแล้วแบบหลายๆครั้งอ่ะพอทุกคนมันเป็นงั้นอ่ะกูก็แบบขี้เกียจที่จะพูดเว้ยแต่แบบ อะไรแบบเนี้ยบางทีอ่ะเล่น FiveM หรืออะไรบางทีมึงต้อง มันไม่ได้มีแค่แบบนั้นอ่ะบางทีมึงช่วยให้ความร่วมมือหน่อยจริง
ตั้มพี่บอลมาเรียกพี่
ซีลงซีดีไอโจ๊กอะไรมั่วซั่วหมดเนี่ย
อะไรพี่บอล
เบื่อใช่ไหม
เรียกให้นะพี่บอล
มาไม่ได้มานี่ใช่ไหม มาที่ใครมันไปด่ามันอ่ะไอ้พวกควาย
ใครด่ากันพี่มาคุย
มาเร็ว
พี่ฟูดเลยอ่ะ นะผมเห็นพี่ฟูดโดน
ไปตาม
โดนด่ายับเลย
คนชื่อฟูดครับพี่บอล
เนี่ยคนชื่อฟูดมาแล้วอ่ะคนชื่อฟูดมึงมาแล้วเขาเรียกตามหาตัวมึงอยู่เนี่ย ไอ้ฟูดมึงมาดิ ฟูด
อ๋อที่มึงจะให้มันมาเคลียร์กันเหรอใช่ไหม
ไอ้ฟูดอยู่บ้าง
ฟูด
ฟูดอยู่ไหนฟูด
ฮัลโหลจะมาหรือให้พี่บอลดึง
ลั่น
ไอ้ฟูดมันอยู่ไหน
ใช่แก๊งมัน
ตายอยู่มั้ง
ว่าแบบอยากจะเล่นถ้าอยากจะเป็นพวก story บ้างล่ะอยากจะเป็นสตรีมเมอร์บ้างล่ะแต่ว่า mood แก๊งหรืออะไรแก๊งมันไม่ให้แต่ละคนอ่ะผมก็ พูด
เฮียดีไม่รอดว่ะ
ทั้งที่มันเป็นคนใหม่ทั้งหมดแล้วนะ
เนี่ย
อันเนี้ยผมบอก ขวางโลกเลยไม่ค่อยมีมัน
เป็นศพอะเป็นศพ
ชุบ
อ่ะ ฟูดมึงคุยกับเขาดิติ๊งต้อง
ที่สองดีใจผมไม่ได้ที่หนึ่งไม่คุยหรอกที่
ว่าไงครับ
กูจำแต่ที่หนึ่ง
ติดกับมึงเนี่ยใครเนี่ยเอา ไหนอะใครคุยกับไอ้ฟูดอะ
แปลเลยแปลเลย
จะตัวคุยเลย
แปลต้องคุยกับไอ้ฟูดดิ
ใช่คนชื่อฟูดไหมที่ขับรถชนน้องผมมาน้องผมซ่อมรถอยู่แล้วก็ไปขับชนน้องผมตายเลยน้อง
ชนตรงไหนผมไม่รู้เลยเนี่ย
คลิปดูคลิปไหมครับ
ชนตรงไหนล่ะ
ดูคลิปไหมดูคลิปไหมเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูไหม
ใต้บ้านเวทอะครับใต้บ้านเวทอะ
ใต้บ้านเวทครับใต้บ้านเวท
อ๋อใต้บ้าน
แรกเลยครับ
ไม่มันกดมาพอดีแล้วผมมันเป็นเนยผมก็ขับมันชนพอดีไงผมไม่ได้อุ้มผมเอาเคสไปเฉย
ไม่
มันเป็นเนยจริงๆผมเผลอมาชนจริง
แล้วผมขอพูดไปแล้วบอกว่าทำได้หรอครับทำได้หรอครับแล้วไม่ตอบแล้วก็เดินขึ้นรถไปเลยแล้วก็ไม่ชุบแบบ
เจอแผลเบ้าด้วย
รู้ทำไม
พี่โจ๊กเสียม
พี่โจ๊กใส่ไปอ่ะพี่โจ๊กใส่ไป
ไม่มีคนแซม
ไอ้ฟูดมึงทำอะไร
ใช่
อะไรที่ผมไม่ได้ทำอะไรมันผิดพลาด
ไม่เป็นไรหรอกตามเลยก็ตามนั้น
เอาง่ายเหมือนเอาง่ายเหมือนชาร์จมาเต็มกำลังอ่ะ
ไม่ผมไม่ก็ขับไปก็ขับตามมาไงแล้วพอปุ๊บจอดนั่นน่ะใต้บ้านเบรกปุ๊บก็ชนไงก็มันเห็นมันเป็นเนิน
มีการ burn มีการ
ตอนแรกบอกไม่ได้ชนตอนแรกบอกไม่ได้ชนหนู
ถูกปะล่ะ
อุบิเหตุหรือเปล่าฟู
เราจะไปเหนื่อยกับคนที่มันไม่ได้เต็ม
แล้วน้องผมขอพูดไปแล้วน้องผมบอกว่า
แล้วแผลขอพูด
เบาเลยแล้วก็ไม่ตอบ
แผลเบาอีก
แล้วก็ทิ้งน้องผม
ดูวันที่ผมเล่นกับ SMD อ่ะ มันยังอันนี้กว่าเยอะเลย
แล้วแผลไม่ตอบด้วย
เป็นแผลผมด่า
มึงดูเนี่ยมึงอยู่คน
อุบัติเหตุ
สองสี่เนี่ย
ไอ้ฟูดแล้วทำไมมึงไม่ตอบอ่ะ
มาเล่นกันสองเหลือ22อ่ะ มึงว่ามันเต็มใจ
ผมไม่รู้ทำไงพี่ผมก็ชนผมก็ไปเลยไงไปชุบพี่เดช
ผมบอกเลย
แล้วแผลนั่งยิ้มหลังไมค์ด้วย
พูดเรื่องจริง
สถานการณ์
ไม่สามารถเปลี่ยนได้หรอกแต่ว่าหนึ่ง
ชุบเพื่อน
ผมรู้ว่าชุบเพื่อนแล้วก็ขับรถไปเลย
อย่างหนึ่งก็อาจจะมาจาก
ทำได้ด้วยหรอครับทำได้ด้วยหรอก็เบาเลย
นิสัยของผมด้วยแหละที่แบบว่าหลายๆอย่างบางทีผมอาจจะติดเล่นบ้างหรือว่าด้วย character หรือว่าอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้น่าเคารพขนาดนั้นอ่ะมันก็เลยแบบ อย่างเงี้ยแหละแบบหลายๆอย่างผมปล่อยด้วยไง ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
แล้วแผลนี้แผลตั้งใจด้วยเขาบอก
ไม่ใครเปิดไว้
ปิดได้ไหมเพลงเฮีย
ไม่มีอะไรหรอกครับพี่บอลสนุกสนุกครับพี่เล่น
ไอ้โฟนมึงก็
โอเคจะมีให้รักกันครับผมโอ้ เฮฮาเฮฮา
ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอได้ยินดีมันต้องขอถ่ายรูปมันต้องขอถ่ายรูป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปอยู่นะ
ไป
ไป
เร็วไอ้พวกไม่รู้ว่าเร็วเดี๋ยวไปเทสไอ้พวกโง่ไอ้พวก
เฮ้ยเดี๋ยวเปล่า
ไปเร็วไปเร็วลองเคลดีลองเคลดี เฮ้ยมาเฮ้ยลองเคลดีทุกตัว
เฮ้ยไอ้โจ๊กอีกแล้วนี่
ทีมเฮดเว้ย แล้วมีเฮดลองเวทเว้ยลอง
1-1อะไรกู1-1มันหมดแล้ว ซอยไม่เห็นหรอ
เฮ้ยฝั่งนี้เพื่อนฝั่งนี้เพื่อนฝั่งนี้เพื่อน
แม่งไม่สมอง
ไม่ใช่เพชรตัวจริงนี่หว่าไอ้เหี้ย
ฝั่งขวามือฝั่งขวามือ
ไอ้เหี้ยยินยาง
ไอ้เหี้ยคือถึงบรรยากาศตรงนี้จัดเพื่อน
มาโคตรบ่อยไอ้ช็อตตอนตัดพอ
ไอ้พวกไอ้ในประเทศตัวปลอมมันไม่รู้ที่ไงวะ
ไอ้เหี้ยแม่งแบบพวกตัวปลอมมันไม่รู้ไอ้เพื่อน
ไอ้มึงยืนเลยฝั่งขาวมึงยืนฝั่ง
อันนี้มายืนทำอะไรตรงเนี้ยโดนพวก
ไอ้คนพูดว่าไม่รู้เรื่องอ่ะย้ายไปอยู่แก๊งอื่นแล้วอ่ะ
โอ้แล้ววันนี้ครับบอสตั้มกับบอสบังบอลมารวมกันครับโอ้โห
เขาบอกว่าคนรับของ
เฮ้ยฝั่งดำมึงมาทางนี้ดิสีดำอ่ะ ไอ้เอ๋ย
สไลด์เลย
เอ้า ไฟก็คือ ไฟตรงสีขาวนำหนึ่งไฟอุ้มสีดำนำหนึ่งเสมอ1-1งี้ไอบอลไก่ตั้มต้องวัดกัน
ไม่
จริงนะ
สุดท้ายต้อง
ไม่เดี๋ยวสตาร์เปิดเราก็ต้องไปสตาร์หมดอยู่แล้วมันก็มีแก้อยู่แล้วเล่นในแบบรูปแบบของสตาร์
หนึ่งไงเพื่อน1-1ดิ
คนตายพี่ก๊อฟรอแป๊บ
นึงไปสตาร์อยู่แล้วไอ้เหี้ย
วิดพื้นแข่งกันไปเลย
มันไม่ไหวหรอกไอ้ตั้มอ่ะสองทีไม่ได้
ไอบอลเมื่อกี้มึงโดนนะ
แข่งไปเลย
แข่งกินจุกันไปเลยแข่งกินจุไปเลย
บอล50 ทีรออยู่นะบอล50 ที
ได้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวไอ้ก๊อฟถ่ายรูปดิก๊อฟ
พี่ก๊อฟนะ
รอตากล้องเขาถ่ายก่อนใจเย็นดิ
ไม่แปลกไม่แปลกต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นั่นแหละ
พวกไม่เต็มนี่พวกไม่เต็ม
เฮ้ยนากล้ามเฮ้ย
มันต้องมีกระโดดบ้างเพราะพวกไดมอนด์เฮดอะไม่ค่อยเต็ม
พี่ก๊อฟถ่ายยังอ่ะพี่ก๊อฟถ่ายยังอ่ะ
ว่าอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไม่เดี๋ยวไปแก้กันใหม่อยู่ไอ้นี่อยู่
น้องผมเป็นพวกพี่ว่าน้องผมทำไมพี่ก๊อฟ
ไม่ตามแต่ทำไมมึงโรยลาอะไรขนาดเนี้ย
เฮ้ยไอ้เฮียมึงจะหักหน้ากูไปถึงไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่เดี๋ยวไปแก้ที่สตาร์เนาะตั้ม
กูก็โรยลาเหมือนกันเพื่อน
พี่ตั้มทำอะไรนี่
เฮ้ยซอยไม่เห็นเหรอเขาทำอะไรกันอ่ะมึงจะถามอะไรวะ ไอ้เฮียเอ้ย
เหมือนมันยังแซมๆอยู่ไม่รู้อ่ะ
เอางี้วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ SMD ว่างป่ะอยากเล่นกับ SMD อ่ะ
คุย
อ๋อ
มันเครื่องแรงจัด
อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม่ยอมให้พี่บอลมาดูถูกตั้มอ่ะ
หรือจะเป็นไอ้หลุยโกสกูอยากเจอไฟอุ้มแบบกับไอ้หลุยโกสอะไรป่ะ
เออมึงถามมาดิมึงถามมาดิ
เดี๋ยวกูทักกูโทรไปหามันดีกว่า โกสโหดป่ะโกสโหดป่ะ
มันตบเมื่อกี้คิงยับเลยดิ
อ้าวมันด่าด้วยนะไอ้เหี้ย
อ๋อมันเก่ามันเก่า
ตั้มยกเบสเลยเหรอตั้มดูในทวิตดิตั้ม
อะไรอ่ะ
ก็ดูดิก็ดูดิก็ดูดิ
พี่ตั้ม
เกยก
ไอ้ตั้มวิดพื้นไม่ได้ได้ไง
เฮ้ยพี่กอฟเพื่ออะไรมึงเฮ้ยเหลือดิเฮียมึงเล่นในประเทศเลยไอ้สัตว์
ไอ้ตั้มมึงทำอะไรอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะพี่กอฟไอ้เฮีย
เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดนึกว่าตัดอ้อยมา
เอ้ยวิดพื้นได้
พี่ก๊อฟเสร็จยังพี่ก๊อฟเสร็จยังแล้วพวกพี่เกตเป็นไงบ้างเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ย
อะไรนะก็ทำตองคิง 2.0
อยากไปด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
เอาแล้ว
ใช่
แล้วตั้มอ่ะ
สไตล์
คนไอ้เจนนั้นมันเหลือกี่คนเนี่ย
เจนนั้นเยอะกี่คนกันก็เนี่ยแหละ
เจน40อ่ะนะ
ไม่ไม่
เหลือ25แล้วที่สตาร์25ของกูอะใหม่หมดเอาง่าย reset ศูนย์แค่นั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดคนจากก่อนหน้านี้นะอันนี้คือใหม่หมด
แล้วมันมีแต่ไฟตรงเหรอที่สตาร์
ใช่ใช่ไฟตรงไฟตรง
ได้เดี๋ยวรอพวกกูไปลองอ่ะวันที่25เปิดอ่ะไงเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากทุกคนไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
ในวันที่หญิงจางในวันที่หญิงจาง
เย้
ไอโจเคดีโจเคดี
จีเพชรลองเวจีเพชรลองเว
เคลดีไม่ไหวเคลดีไม่ไหว
โอ้
เป็นอย่างนี้ทุกเกมแล้วแม่งถ่าย
เป็นบ้าไปแล้วไง
สวยสวยลาดลาดลาด
DMH หรือ Diamond Head ชื่อนี้ยังลั่นเพราะพวกกูผ่านกันเจียละไนมาเป็นนักล่าพวกกูยังข้างถ้าพวกมึงมีปัญหาพวกกูขอ5 นาทีเดี๋ยวไปยันบ้านบอกให้เพื่อนมึงเดินดีๆมาเจอพวกกูเดี๋ยวโดนเช็คเพราะแฟมิเลียซิตี้พวกมึงก็รู้ที่นี่มันโซนเพชรถ้าพวกมึงปากดีกันมากเดี๋ยวเตะเสยจนโดนเย็บไม่รู้ดูแลเมียมึงยังไงทำไมชีโทรมา phone sex แก๊งมึงใหญ่แต่ใจมึงเล็กแท้เฮ้สรุปจะเอายังไงเย็ดมาฮะกูให้มัดรวมมาเลยพวกเซตแย่แค่เห็นโลโก้พวกกูน้ำตาก็เล็ดแล้วเพราะไดมอนด์เฮดพวกกูคือ VVS ด้วยมันเป็นเพชรแท้
ข้าการเต้น
พรุ่งนี้มีข่าวสารตีเคียวดีเหรอ
ไม่รู้อ่ะอยากตีไหมอยากตีไฟตรงอ่ะ
ไปเรื่อยเพื่อน
อยากหาตีไฟตรง
แต่
งงว่าทำไมต้องแพ้ทุกอย่างกูเว้ยพี่นี่กูพูดจริงพี่เหนื่อยว่ะพี่อยากชนะอยากอะไรบ้างวะ
คน
มันไม่ค่อยให้ความคนมันไม่ให้ความร่วมมือ
ให้ความร่วมมือทุกคน
ถ้ามึงฟังกูดีๆนะวิธีการเป็นคนเก่งอ่ะต้องเก่งทุกอย่างเราจะเก่งแค่อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้มึงเคยเห็นพวก JK หรือว่า LK ไหมเวลามันเก่งอ่ะมันเก่งทุกอย่างมันไม่ได้เก่ง
แต่เขาบอกว่าแมตช์แรกคือแมตช์ warm ไม่ใช่เหรอ
คืออะไรนะ
คือการ warm นะการเล่นครั้งแรกคือการ warm
ไม่ warm มันชนะได้อันนี้กูไม่ได้ว่าอะไรนะมันถ้าเป็นพวกโหดๆอ่ะ
เอาง่ายหมดไฟตั้งแต่ไฟแรกแล้วที่อุ้มได้แค่2 คน
ตั้งแต่ไฟแรกหลังจากไฟ2ไฟ3ไฟนั้นหลังจากนั้นกูก็รู้สึกเหนื่อยแล้วไม่รู้อย่างที่เหมือนกูบ่นในวอลมันก็ไม่ค่อยหือค่อยอือกูก็ไม่ค่อยรู้อะ วันนี้กูไม่ได้ยินเสียงมิโอเลยกูถามจริงมันอยู่ไหม
อยู่
ไม่พูดสักแอะไม่อะไรนั่งคุยทีเอสกูดูทรงอะ
ไม่น่าจะเบาพี่มิว
อ้าวถูกไหมอะกูไม่ได้ยินเลย ไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้จัดขำ
เอ้ยอะไรอ่ะผมพูดเยอะก็ใครละ
ไม่ได้เดี๋ยวข้างหลังตื่นหรือเปล่า
เมียตื่นเมียอะไรอีกโห